พี่นิชาคะ ว่าไงฮะน้อง เราไปรับของขวัญฟรีกันเถอะค่ะได้เลย วับกันเลย3 2 1ไปเล่นกันเลยไปกัน น้องไปรับของขวัญฟรีกันยาฮู น้องมากันเถอะมารับคิวกันน้องไหนคิวล่ะ ใช่ใช่ตัวเล็กๆอะค่ะไปถามพี่แคมดูไหมพี่แคมพี่แคม พี่คะ <coughs> เออทำไมมันไม่มีคิวนะคะ อ๋อที่มันไม่มีคิวนะคะพอดี ว่าไงดี คือโจรขโมย พอดีมันมีโจรนะคะกดเล่มไปหมดเลยอะค่ะตอนเที่ยงคืนนะคะ ก็เลยหมดเลยอะค่ะ อ้าวแล้วเราจะรู้ได้ไงมีคนรับของขวัญฟรีไปหรือยังคะ ยังค่ะ โอเคค่ะโชคดีหน่อย <laughs> โอ้นี่คือให้คุณนะคะ อันนี้รูปภาพที่ฉันวาดให้คุณเลยนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ อู้น้องรูปภาพนี้สวยจัง พี่แคมเป็นคนเพ้นเองเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ หนูกดตุบตอนพี่ชากดปุ่ม ว้าวพี่เปิดแล้วนะ ว้าวฟลามิงโก้พี่นิชาชอบมากเลย ว้าวว้าวว้าวฟลามิงโก้สวยจัง ใช่แล้วน้องพี่ชาจะเก็บไว้อย่างดีเลย ว้าวพี่นิชาถ้าเกิดว่าเราวาดรูปฟลามิงโก้ล่ะ เออดีเหมือนกันไปกันเถอะ น้องพี่มาแล้วเรามาวาดรูปฟลามิงโก้กันเถอะ โอเคค่ะแต่หนูวาดไม่เป็นนะ พี่ไม่รู้สิน้องเป็นคนวาดก็แล้วกัน โอเคค่ะหนูจะดูแบบก่อนนะหนูอาจจะวาดไม่สวยนะคะ โอ้ยน้องวาดอะไรเนี่ย เสร็จแล้วค่ะโอ้ น้องวาดอะไรเนี่ย เฮ้หนูขอโทษค่ะ น้องไม่ตั้งใจวาดเลยเนี่ยวาดดีๆวาดดีๆ ค่ะฟลามิงโก้ อุ้ยมันใหญ่ไปอ๋อใช่ค่ะเฮ้อเฮ้อเฮ้อ นี่ พี่นิชาดู น้องไม่ควรวาดรูปนี้ ทำไมอะคะ น้องวาดอะไรเนี่ย เพนจะพูดด้วย น้องพี่ดูแล้วมันไม่ควรเพ้นละ พอ เฮ้ นึกว่าหนูแฮมสเตอร์ดีกว่า โอ้ยน้องต้องวาดรูปหนูตัวฟลามิงโก้สีนกฟลามิงโก้อะ ก็ทำไมอะหนูอยากวาดอย่างนั้นอะ น้อง วาดดีๆเร็ว ก็ได้ เยอะๆค่ะ โอ้ คุณผู้ชมนิชาไม่ไหวกับทีก้าจริงๆนั่นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เย้ใครว่ารูปนี้สวยรูปฟลามิงโก้นี้สวยคอมเมนต์มาให้ด้วยนะคะ เฮ้ยจีก้าไม่มีใครบอกว่าสวยหรอก